กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้มาสรุป แนวทางโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักพี่น้อง เพิ่นมีอย่างแน่พี่น้อง นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายให้เพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ มี หลายสำนักพี่น้อง มาสรุปให้กันฟังพี่น้องเนาะให้จัดซื้อจัดหากันพี่น้อง ให้ แนวทาง ที่พี่น้อง เป็นแฟนคลับ แฟนช่องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่16มิถุนายน2566พี่น้องนะครับ ให้มาเบิ่งแนวทางของ พ่อใหญ่สาเนาะพี่น้องเนาะของพ่อใหญ่สา พ่อใหญ่สาเล่าสีฟันธง ให้พี่น้อง3 ตัว เม็ดเดียว พี่น้อง นะครับ เลข ของเล่าจับคู่ให้พี่น้องพร้อมเอาพี่น้องจับคู่ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เอามานำเสนอ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ของพ่อใหญ่สาพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของเราได้พี่น้องได้ดีเด้อ แนวทางของพ่อใหญ่สาพี่น้องนะครับ คลิปแรกก็ได้ลงไปแล้วพี่น้องอันนี้เอามาย้ำโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ วิ่งบนล่าง พี่น้อง6กับ9พี่น้อง6 2 6 4 6 5 6 9 9 2 9 3 9 4 9 5พี่น้อง นะครับอันนี้เป็นแนวทางของพ่อใหญ่สาได้พี่น้องเด้อนี่ครับเป็นแนวทางของเราเนาะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอามาอวดเอามาเบิ่งกันพี่น้อง ก็ไผสิดีไผสิเด่นไผสิมีความสามารถ ผ้าสามตัวแตกได้พี่น้องนะครับ ต่างสำนักทุกสำนักก็เลยฟันธงกัน3ตัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะพ่อใหญ่สาฟันธงไปที่764พี่น้อง764ของพ่อใหญ่สาเขาอยู่ในสูตรในล็อก นะครับ764พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้และแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องได้อันนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายนะครับฟันธงเลข3ตัว764ของพ่อใหญ่สาผู้ใดบ่มัก3ตัวก็มี2ตัวก็มีพี่น้องมี2ตัวมีให้62 64 65 69ได้พี่น้องได้92 93 94 95พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้พี่น้องได้เอาต่อมาอีกสำนักหนึ่งสำนักพี่น้องครับผมเนี่ยตามต่อกันเลยครับผม แม่นิกโพนพิสัยพี่น้องแม่นิกโพนพิสัยพี่น้อง แม่นิกโพนพิสัย นะครับฟันธงคือกันพี่น้อง3ตัวให้พี่ให้น้องคือกันนะพี่น้อง นะครับ แม่นิกโพนพิสัยวิ่งบนล่างพี่น้อง2กับ3พี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง2กับ3พี่น้องจับให้2 4 2 3 2 2และก็2 9พี่น้องนะครับ33 34 35 37ฟันธงไปที่3 2 9พี่น้อง นี่แหละครับแนวทางของ โค้งสุดท้ายแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เพิ่นสิ มาเบิ่งผลงานของเพิ่นไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับ แต่พ่อใจดีก็สิมาเรียบเรียง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำกันพี่น้องนะครับ ว่า7 8 10สำนักเลข3ตัวมีอย่างแน่แต่ก็สิคำนวณให้พี่น้องเบิ่งอีก เทื่อหนึ่งครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะ ต่อมาพี่น้อง เซียนหนองคายพี่น้อง นี่แนวทางของเซียนหนองคายพี่น้อง แนวทางของเซียนหนองคาย นะครับ วิ่ง1กับ6พี่น้อง จับคู่ให้กัน1 4 1 5 1 7 1 9พี่น้อง6 3 6 4 6 5และก็6 9พี่น้องนะครับอันนี้แนวทางของเซียนหนองคายฟันตรงไปที่014พี่น้องนะครับ นี่แหละครับ แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ นะครับเนาะอยู่ใส่กระสร้างพี่น้อง มีครู มีอาจารย์ นะครับ มีศิษย์ มีหาพี่น้อง แล้วก็จัดซื้อจัดจ้างคือกันละพี่น้องครับผมนี่แหละครับแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับ เอากะไปพิจารณากันพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งกัน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ถือตาต้องใจบ่พี่น้องถือกระจัดขัดกระพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดได้อพี่น้องเด้อ ต่อมาพี่น้อง เลขล็อกของ คนชุมแพพี่น้องเลขล็อกของคนชุมแพเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง4กับ5พี่น้องวิ่งบนล่าง4กับ5และพี่น้อง มีอย่างแน่บัดนี้พี่น้องจับคู่ให้กับ4 6 4 7 4 8 4 9 5 4 5 6 5 7และก็59พี่น้องนะครับ จับให้ก็สวยงามสวยหรูอยู่พี่น้องเลข3ตัวฟันธงไปที่9 5 7พี่น้อง นะครับของ เลขล็อกคนชุมแพครับผมพี่น้อง แนวทางของเพิ่นงวดวันที่16มิถุนายน2566เลขล็อกคนชุมแพพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไว้เป็นหลักฐานพยานยืนยันงวดต่อไป แนวทางของเพิ่นเข้า หรือบ่เข้าพี่น้องก็จะได้รู้กันทราบกันเนาะพี่น้องเนาะว่า จริงหรือบ่จริงพี่น้องนะครับเพิ่นแม่นย่ำมั่นคงบ่ นะครับงวดต่อไปงวดนี้เพิ่นก็ ให้แนวทางมา ถืกตาต้องใจ ถืกตาถืกใจพี่น้องบ่นะครับเลข อยู่ในใจพี่น้องบ่นะครับ เอาก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแค่แนวทางเป็นแค่คำนวณเป็นแค่สูตรพี่น้องอ่ะพี่น้องต่อมาสุดท้ายและท้ายสุดของอาจารย์ออดเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายท้ายสุดของอาจารย์งวดวันที่16มิถุนายน2566เลขคำนวณอาจารย์ออด วิ่งบนล่าง4กับ7พี่น้องจับคู่ให้กับ42 44 47และกับ49พี่น้อง นะครับ73 75 77และกับ78พี่น้องนี่แหละครับคือแนวทางของอาจารย์ออดเนาะครับเนาะพี่น้องครับ เลข3ตัวอาจารย์ออดกับบ่รอยหนาฟันธงไห้คือกันพี่น้องนะครับฟันธงไห้คือกันนะครับ ฟันทุ่งไห้พี่น้อง3ตัวเม็ดเดียวแขนพี่น้อง5 7 3พี่น้องนี่แหละครับคือแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับนะ เพิ่นสูตรเพิ่นคำนวณของเพิ่นครับผม เฮาก็บ่ทราบได้บ่รู้ได้ว่ามันสิเป็นไปได้คือตัวใดพี่น้อง อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเป็นแค่ความคิดเป็นแค่บวกลบและคูณหารพี่น้องนะครับ เลขออกอยู่บางกอกคนบอก อยู่อีสานพี่น้อง นะครับเนาะมันกะบ่แน่นอนคือกันนะครับอันใดก็ได้เป็นไปได้ทุกอย่าง แนวบ่มีแข้งมีขาหมุนกุดุนกุดุนกุดุนตกปก กุดุนกุดุนตกปกลงพี่น้องจักสิเป็นตัวใดพี่น้องอันนี้เป็นแค่ความคิด เป็นแค่แนวทางพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ก็ เอาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้อง พ่อใจดีสิคัดสรร10สำนักฟันธง เลข3ตัวมาฝากพี่ตอนน้องคลิปต่อไปนี่พี่น้อง เบิ่งว่ามีสำนักใดเนี่ยอาจารย์ใดเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันครับผมไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ